มากันที่พื้นที่จังหวัดปัตตานีครับแม่ทัพภาคที่4ร่วมประชุมแผนสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตรพลร15ตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีโดยพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรมน.ภาค4ร่วมประชุมแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้กับหน่วยงานในพื้นที่ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันรวมไปถึงการแนะนำตัวผู้บังคับบัญชาและการมอบหมายงานในความรับผิดชอบให้หน่วยงานได้รับทราบตลอดจนรับฟังพร้อมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่มีประโยชน์เพื่อนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อพี่น้องประชาชนโดยได้น้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาตลอดจนการต่อยอดความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของแผนเสริมสร้างสันติสุขปี 2563 มาเป็นแนวในการดำเนินงานโดยมีหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้านแม่ทัพภาคที่ 4 เผยว่าในปีงบประมาณ 2564 นี้ยังคงเน้นนโยบายสำคัญนะครับที่เร่ง 5 งานประกอบด้วยงานควบคุมพื้นที่และการบังคับใช้กฎหมายการแก้ไขปัญหายาเสพติดงานการส่งเสริมการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งงานส่งเสริมการพัฒนาเพื่อความมั่นคงและงานสร้างความเข้าใจโดยอาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบในการปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพเกิดผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น